สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ EP นี้เลขเม็ดเดียวนะครับ เลขเม็ดเดียวเจ๊ฟองเบียร์แม่น้ำหนึ่ง รวมถึงเจนุกนะครับ แล้วก็อีกตัวเลขที่หลาย ๆ ท่านถามถึงกันมานะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายเชฟก็จะรวมมาให้ในคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับมาดูกันที่เม็ดเดียวเจ๊น้ำหนึ่งนะครับ เจ๊น้ำหนึ่งนะครับฝากเม็ดเดียวเอาไว้ฟัน 9 นะครับ มี 49 42 92 เม็ดเดียว 492 นะครับ ใครที่ตามแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งนะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับ ฟัน 9 ส่วนของเจนุกนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ยังปังนะครับ เข้า 21 นะครับ งวดนี้ วางแนวทางแล้วสำหรับเจนุกนะครับ เจนุกเลขขนมไทยนะครับ มั่นใจ 1 มานะครับ อัด 1 อัด 1 1 0 นะครับ เป็นเม็ดเดียว ในชุด 3 ตัวนะครับของทางเจนุกก็จะเป็น 2 1 0 5 9 1 ในชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็จะมี 18 19 16 17 15 แล้วก็ 14 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทางเจนุกฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ เม็ดเดียว 10 นะครับ เม็ดเดียว 10 3 ตัวก็ 210 แล้วก็ 591 ส่วนในชุดรองชุดกันนะครับ ก็จะเป็น 18 19 16 17 15 14 นะครับ ก็ต้องตามสถิติเนี่ยก็ต้องจับตาชุดรองชุดกันนี่แหละครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเข้าก็เข้าชุดรองชุดกันนะครับ ฟังแอดไอติมนะครับแอดไอติมนี่ก็ฝาก 8 มานะครับ ฝาก 8 มาวิ่ง 8 รูด 8 นะครับ แล้วก็จะมี 81 86 8 89 แล้วก็ 85 นะครับ ส่วนในชุด 3 ตัวมั่นใจ 2 หางนะครับ 186 แล้วก็ 189 นะครับ ก็เป็นแนวทางจากรัฐบาลไทยแอดไอติมนะครับ 1 ธันวาคม 1ชุดตัวเลขนะครับที่หลายๆท่านถามถึงกันมานั่นก็คือหวยซองเงินเทวดานะครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับ เงินเทวดา งวดนี้ วิ่งบน7นะครับเม็ดเดียว726 26 27อันนี้คือชุดเม็ดเดียวนะครับ ชุดรอง0 6 4 5 7 2 5 9 2 8 2 7นะครับแล้วก็จะมีล่างวิ่ง0เด่น30 90 80กันบนล่างนะครับ15 43 64 91แล้วก็92นะครับ มาดูกันที่อีกหนึ่งแอดมินดังนะครับ มิสเตอร์บอลนะครับ แอดมิสเตอร์บอลนะครับเลขสัญจรเชียงใหม่นะครับสำหรับงวดนี้ วางแนวทางที่852 752 252 865 765 265เน้น2หาง เน้น2หางที่852 865ส่วนชุด2ตัวบนล่างนะครับก็จะวิ่งรูด5มี15 52 65 95 14 42 05 53เน้น2หางนะครับสำหรับ2ตัวนะครับก็จะเป็น52กับ65หลายๆท่านถามกันมาสำหรับแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ จริงๆก็ได้ลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าก็ยังมีหลายๆท่านบอกว่ายังไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นก็นำมาเก็บตกให้นะครับ ล่างเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียว69นะครับเม็ดเดียว69นะครับ สำหรับชุด เม็ดเดียวล่างนะครับ ชุดเต็มล่างก็จะมี68 69 78แล้วก็79นะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มล่าง4หางนะครับ ส่วนบนนะครับมี724 725 734 735เป็นชุด3ตัวบนนะครับ724 725 734 735นะครับ ก็725นี่ก็จะตรงกับแอดบอล นะครับแล้วก็ชุด2ตัวบนนะครับก็จะมี4คู่ด้วยกันนะครับ34 35 24แล้วก็25นะครับ ก็ชุดเด่นนี่ก็จะเป็น34กับ24นะครับชุดเด่นนะครับชุดรองก็จะเป็น35กับ25นะครับสำหรับชุดบนนะครับ มาดูกันที่ ใบฟ้าจานกรนะครับใบฟ้าจานกรก็เก็บตกนะครับเพราะว่า หลายๆท่านอาจจะ ลืมไปแล้วนะครับเพราะว่ามาตั้งแต่ต้นงวดนะครับเชฟก็เอานำมาเก็บตกให้นะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะครับงวดที่แล้วได้3883นะครับ งวดนี้อาจารย์กรวางชุด3ตัวที่ 1 7 4 1 9 4 แล้วก็ชุด 2 ตัวบนล่างนี่ก็จะเป็น 72 92 73 93 74 94 75 95 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากอาจารย์กรนะครับ เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งตัวเลขที่หลายๆท่านอาจจะรออยู่นะครับสำหรับเม็ดเดียวเจฟองเบียร์นะครับ เม็ดเดียวเจฟองเบียร์นะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้ เจฟองเบียร์วางแนวทางที่9ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ9ล้านเปอร์เซ็นต์ก็จะมี 91 94 98 เม็ดเดียว 92 892 อันนี้คือชุดเม็ดเดียวนะครับ8 829 นะครับ แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 890 กับ 691 นะครับ ก็เน้นไปที่ 9 นะครับ เน้นไปที่ 9 แล้วก็ถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะครับ ใบแรกหรือว่าใบปลอมเจฟองเบียร์ที่มาตั้งแต่ต้นงวดเนี่ย ก็จะเด่น 9 เหมือนกันนะครับ ก็จะเด่น 9 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตรงกันที่ชุด 98 แล้วก็ชุด 69 นะครับ อันนี้คือตรงกันกับใบปลอมนะครับ ใบจริงก็จะมี 91 นะครับ ใบปลอมก็มี 91 นะครับ แล้วก็มี98 นะที่ตรงกันนะครับ มี 69 อันนี้ที่ตรงกัน นะครับฝากไว้นะครับสำหรับ แนวทางนะครับที่เชฟได้นำเสนอไปนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตัวเลขจะ เป็นตัวเลขนำโชคให้สำหรับเพื่อนๆ FC นะครับ ปิดท้ายกันที่อ่างอาสมฤาษีเนนนะครับ อ่างอาสมฤาษีเนนนะครับ เลขงวดนี้เข้าคู่ที่ 593 นะครับ 593นะครับ แล้วก็มี 724 นะครับ 593 กับ 724 นะครับ ที่จับคู่เป็นชุด 3 ตัวนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณก่อนการตัดสินใจนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ